สวัสดีครับผมหมูน้อยร้อยท่อ channel นะครับ เดี๋ยวมาดูเสี่ยน้อยกันครับว่าจะไปได้หรือเปล่า สะสามลูกครับเรียงกันเลยครับ วิ่งได้แต่บนคูสระนะครับนี่ตี เอ่อแมคโครก็ตีคูลงหมดแล้ว เสี่ยงดวงครับตรงไหนเป็นสระตรงไหนเป็นคูไม่รู้ครับ แรงครับคันนี้แรงอยู่แล้วต้องไปได้ครับ โอ้ นี่ไม่ใช่ปัญหา แค่อย่าออกนอกทางก็พอครับ เสานี้คือปักไว้ ตรงไหนที่จะถอยไปได้นะครับตรงไหนที่ถอยไม่ได้นี่นี่ครับ ที่ไม่ได้ดันทางนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสระนะครับ โอเคครับผ่านครับเสี่ยน้อย เดี๋ยวมารอชมคันต่อไปกัน เต้ยคิวใครเต้ย มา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 ลงมาลงมา โอเคครับผ่านอยู่ครับ มาคิวต่อไปสงสัยจะเป็นสายหลอนครับ มาแล้วครับสายหลอนของเรา จะไปทางไหน จะไปถูกทางหรือจะไปผิดทางครับต้องรอลุ้นครับ อู้ ทางลงชันมากครับ จะรอดไหมจะรอดไหมโอ้ล้อหลังยุบแล้วครับตรงนี้ มีแต่ที่อันตรายอันตรายทั้งนั้นเลยครับ มามาแล้วเสียเต้ยจะไปทางไหน เดี๋ยวดูเสียเต้ยก่อนแล้วกัน จะลั่นลั่นตรงนี้แหละ โอ้ มาถอยยาวไปเลย โอ้ แรงครับยังแรงไม่หยุดครับนี่ไป ไปอีกไปอีก โอ้ ขนาดอยู่ตั้งไกลครับยังได้ยินเลยครับ เฮ้สายร้อนเราก็ได้เทแล้วครับไม่ติดนะ นี่ได้ลั่นครับ รอดตัวไปครับรอดตัวไป โอ้รถไถจะเล่นอะไรเนี่ย รถไถยังเกือบไม่รอดครับ หน้ายุบไปเลย นี่ครับหาที่กลับรถก่อนครับ รถเปล่าก็สามารถจมได้นะครับนี่ อันตรายครับ ยายา โอ้ต้องหลบก่อนครับเนี่ย คันแรงมาแล้ว จะรอดไหมครับจะรอดไหม น่ากลัวครับหน้างานแบบนี้ครับ ต้องใช้ความระมัดระวังสูงครับ โอ้ ยุบไปแล้วไปทุนไปเอาลงมา ฮะ อากาศร้อนครับ กลางวันวันนี้ รอดตัวแล้วครับ โอเคมาเสียต่อบ้าง แรงอยู่แล้วครับ ดัมซิ่งคลาสสิก ต่อซูโม่ โอ้ใส่เยอะครับ โอเคครับน่าจะรอดครับไปแบบนี้ครับ เส้นทางนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหอีเสียวเสียวแทนครับเสียวแทน เหลือใครครับยังไม่ได้ลงมาเลยเหลือเสียทูนครับ ดัมซิ่งคลาสสิก บักต่อซูโม่ครับ อืม ใส่ระแนงมาด้วยครับ เตรียมตัวมาเบรกโดยเฉพาะ โอเคครับเรียบร้อย ยังไม่เห็นใครลงมาเลยครับ โอเคครับ จบแล้วคลิปนี้ครับ ติดตามชมคลิปหน้าด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เดี๋ยวจะหาเด็ดๆมาให้ชมครับเจอกัน F เอ่อเจอกันคลิปหน้าครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ